ตายแล้วเนี่ยจิตยึดติดอะไรก็จะไปเกิดเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นความยึดมั่นถือมั่นในจิตทำให้ภพสภาพที่อยู่เนี่ยก็เป็นไปตามจิตสุดท้ายที่ตาย ยกตัวอย่างเช่นผีตายทั้งกลม นะครับผีตายทั้งกลมตามที่โบราณก็บอกว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนาเป็นผีที่ดุ นะจริงไหม เป็นบางตัวเป็นบางประพวกเป็นบางประเภท ก็ย้อนกลับไปอีกครับผมว่าการตายมีสองกรณีคือตายรู้สึกตัวกับตายไม่รู้สึกตัว คำว่าตายทั้งกลมเนี่ยเขาท้องนะ คนท้องเนี่ยส่วนใหญ่นะเครียดนะ ตอนจะคลอดเนี่ยลองคิดตามนะ ฉันจะรอดหรือลูกจะรอดลูกรอดก็ดีฉันจะรอดไหมฉันจะเป็นอะไรไหม ระหว่างความเป็นความตายความเป็นแม่เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุด และคนโบราณอัตราการเสียชีวิตเนี่ย มันคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นความตายคือการคลอดลูกผู้หญิงสมัยก่อน ยากมาก นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดลูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจิตเขาเนี่ยถ้าสมมติตายไปนะจิตของเขาจะไปยึดติดกับลูกกับตัวเขาที่ได้รับความทุกข์ทรมานออกสักทีไม่ออกสักทีเจ็บปวดสักที จิตตรงเนี้ยก็ไปยึดติดกับความเจ็บปวด และ คนที่เขากระทำ กระทำอะไรล่ะ ถ้าสมมุติว่าท้องแล้วเนี่ยสามีไม่อยู่ มีปัญหาทางครอบครัวโอ้อันนี้น่าคิดนะจิตตัวเนี้ยมันฟุ้งมันกระจายไปหมดทั้งมีความอาฆาตพยาบาทมีความหึงความหวงมีความรักลูกมีความหวงมีความจิตมันเลยคลุ้งไปหมด เขาถึงบอกว่าผีตายท้องกลมเนี่ยเฮี้ยนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีพิธีหนึ่ง ต้องเอาลูกออกก่อนถือว่าเอาลูกออกไปแล้วนะไม่ต้องห่วงนะของแม่แม่กับลูกนะ จะต้องแยกกันอย่างนี้